กับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะครับผมครับวันนี้อ่าเรามาถึงบ้านพ่ออู๊ดนะครับ FC ครับผมนะฮะคือจะมาย้ำตัวเลขภูมิที่บ้านพ่ออู๊ดนะครับผมว่าจะเป็นแบบไหนว่าจะตรงกับตัวเลขภูมิที่อยู่วัดไหมนะครับผมครับเราก็ตามถึงบ้านเลยนะครับ FC ครับผมครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผม ทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ บางทีอาจจะเสียงอ่าค่อยไปนิดนึงไงก็กราบขอโทษขออภัยเดี๋ยวทางช่องจะปรับปรุงนะฮะครับก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ได้คอมเมนต์มานะครับ ผมไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปสอบถามแนวทางของพ่ออู๊ดกันครับ
ยังเด็กแล้วเนาะค่ะ
เนี่ยเท่านึงเท่านึงว่าถ้าบ่แม่นเจ็ดหานี่มันจะเป็นหาหนึ่งเจ็ดบ่
เอา โอ้
ซุ่มหนึ่งว่าบ่แม่นผู้ใด
อืม
เอาภูมิวัดกับภูมิบ้านไม่ตรงกันเหรอครับพ่อ
ผีอยู่นี่แหละ บ่ตรงกัน
โอ้
ภูมิอยู่วัดให้เจ็ดหาบัดนี้พ่ออูดมานอนอยู่บ้านบ่ค่ะ
เนี่ย มานอนอยู่นี่มาถามผีนี่เขาว่ามันบ่แม่นเจ็ดหา
อืม
จะมาเขาจะมาหา
อืม
มันมีเท่านึงสวนขึ้นมาว่าคันบ่แม่นเจ็ดหานี่มันสิเป็นหาหนึ่งเจ็ดเท่านึงว่าบ่แม่นด้วย
เออ
หาหนึ่งเจ็ด
กระสันบ่นแปดเจ็ดหนึ่งแปดหกหนึ่งบ่ตัวที่ให้อันแล้วนะว่าแปด้หกหนึ่งกับบ่แม่น
อืม โอ อืม
อืม
บ่แม่นจักตัว
เขาบอกเมื่อคืนนี่มันสี่หกหนึ่งหลักร้อยมันเป็นสี่ว่ะ
อืมอืม
อืม
สี่หกหนึ่ง
สี่หกหนึ่งกับ
สี่หกหนึ่ง
แสดงว่าเลขเปลี่ยนใช่ไหมพ่อ
เลขมันเปลี่ยนหลักร้อยมันเปลี่ยน
โอ้
หลักร้อยเปลี่ยน
อืม
เป็นสี่หกหนึ่ง
อืม
สี่หกหนึ่งแต่ว่าหกหนึ่งอยู่หม่องเก่านั่นบ่
หกหนึ่งอยู่หมองเก่า
แต่ว่าสี่มาเพิ่มหลักอยู่หลักร้อย
แม่นสี่อยู่หลักร้อย
อืม อืม
สี่อยู่หลักร้อย
มานี้เรียกร่างกันถามเขาอยู่เขาว่าบ่
อืม อืม
สามสองนี่ก็บ่นี่เท่าไหร่เขาว่า
อ๋อ
ที่บอกไปสามสองมันบอก
ครับ
แม่ง
อาจจะมีคนซื้อหลายแล้วว่าจัก
ก็บ่เป็นหยังหามมันโฉกมันหมานเด้
ใช่ครับผม
แต่ว่าผู้ชายถ่วงมาอันหาหนึ่งเจ็ด
เขาว่าโบแมนมันมันมีละมันมีสามสี่คนเขามาเถียงกันอยู่นี่แหละแล้วนั่งฟังเขาอยู่
อ๋อ อืม
เสียงมันอยู่ขึ้นเนี่ย
เถียง
เขาให้เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นสี่ใช่ไหมพ่อ
สี่หกหนึ่งโบแมนแปดหกหนึ่ง
สี่ โอ้เป็นสี่หกหนึ่ง
สี่หก
สี่หก
สี่หกหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งเน้นเลย
แล้วหกหนึ่งหันอยู่คือเก่าหันละ
โอ
เออ้ หกหนึ่งยังอยู่ตัวเก่า
ครับ
บัตรสองโตเด้พ่อ
สองตัวนี่เขาว่ามันมันโบแมนสามสองเขาเขาบอกไหมนี่มันเก้าสามบุญบ่นี่
เออ
เก้าสาม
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 อืม
บอกไหม
บอกไม่
อืม
สองคืนแล้วจะมาอยู่นี่
อืม อืม
อืม แสดงว่าเลขเปลี่ยนยกชุดเลยนะพ่อเนาะ
เรียนนกสุดเลย
อืม
อืม
ครับ
เฮ็ดจังไดผู้อันนั้นซื้อไปแล้วก็ลองเบิ่งเนาะเพื่อมันมา
อืม
ก็อย่าซื้อหลายเจ็ดหาก็ได้
สี่หกหนึ่งวะติ
สี่หกหนึ่ง
อืม
อันนี้ของแท้
ก็ คือสีโบเปลี่ยนนี่ดอกสังเกตว่า
อ่าแต่ว่าหกหนึ่งยังตัวเก่าอยู่
ตัวเก่าอยู่
เอา
อืม
สมมุติว่าเอาไว้ก็ได้นะครับ เพราะว่าคนละภูมิกัน
อืม
แม่น
ภูมิที่นี่ภูมิที่บ้านกับภูมิที่วัดนะครับผม
แม่น พุ่มอยู่บ้านในสี่หกหนึ่งพุ่มอยู่บ้านให้เจ็ดหาบ่ค่ะมื้อนั้นก็สาม
ผม
เจ็ดห้าสามสอง
สองบ่
ล่างตัวใดก่อนผมบอกขึ้น
เก้าสาม
อืม
เก้าสาม
เอาสี่หกหนึ่งกับเก้าสามละ
เก้าสาม
อืมค่ะ เก้าสามหกสาม
เอ้า
อันคุณพ่อคะ
เออ
มี FC ไอ้ฝากร่วมยังก่อสร้างหอสมุดวัดค่ะ
เออสิสิเข้าไปอยู่อีจักนี่แหละใกล้ๆมือนี่แหละเดี๋ยวสิเข้าไปอยู่
อ๋อเพิ่นสร้างหอเอียงก่อหอสมุดบ่ค่ะ
อืม
หอสมุดแมน
ครับ
บ่คันแล้วนั่นบ่ค่ะ
ว่าหันแล้วผมกำลังสิเทพื้นอยู่
สาธุความกันครับพี่น้องสาธุน้ำเพลินนะครับ
ค่ะเอา FC
โอ้
สาธุคร
ฝากร่วมสร้างนะ
อ่าสาธุ
ับ
คะ
สาธุ
สาธุน้ำ
หอ
เดี๋ยว
FC พี่น้อง
สมุดนะคะ
อนุโมทนาหลายเดี๋ยวสิไป
นี่แหละครับ ฝากมาทำทีมงานบอกผู้ใดกับผู้หนึ่งก็ยังดีเนาะพี่
เพิ่นเพิ่นบ่ได้บอกซื้อมาแม่นบ่
ครับผม
น้องเนาะ
บ่ได้บอกซื้อมาบ่
บ่
เบิ่นบ่ได้บอกซื้อมา
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิว่าให้พระอาจารย์ฟัง
บ่เป็น
ค่ะบ่ได้เอ่ยชื่อเพิ่น
เออบ่เอ่ยซื้อก็ได้
ค่ะเฮาก็
อืม
ลางเที่ยเพิ่นก็
สายบุญนะครับเนาะ
เอ่อบ่อยากให้ออกชื่อก็มีจังซี่นะ
อืมครับ ครับสาธุครับผม
ได้ได้เยอะบ่เป็นหยัง
ค่ะเพิ่นฝากมาสองร้อยบาทนะคะ
เออเดี๋ยวสิเว่าให้พระอาจารย์กับท่ายกฟัง
ครับ
ค่ะ
สามารถฝากมาได้หมดนะครับในทีมงานนะครับผม
ไปหา ไปหา อันพ่ออยู่วัดอยู่บ่เห็นก็เลยนำมาหอดบ้านได้ค่ะมื้อนี้
เอา มาเกา
มันลืม มันลืม
ขาขาทีมรถ
ก็นี่ไงมันกำหัว
ขาทิมรวดไปดิโอ้
อืม
ขาถึงเลยแล้ววะ
กลับหัวเด้
เออ
กลับหัวเอากลับหัวเป็นสี่หกสี่เก่านะอืมนี่
สี่หกหนึ่ง
ครับ
สี่หกหนึ่งสี่เก้าหนึ่ง
มันมันจะ
เออ
อันดี
บ่หลายตัว
อืม
เออว่าไรหรอกอืม
พอตัวร่องนั่นแหละพ่อนะ
ตัวเรื่องมัน
มันมันมีแต่สี่หกหนึ่ง
มามาลืมกลับหัว
เออ
มัน
แม่
เออ
สี่หกหนึ่งนั่นแหละ
อืม
อืม
ตัวไหนก็
เฮาก็เน้นเด้
ชัดๆเจนๆเอาไหม
สี่หกหนึ่ง
สี่หกหนึ่ง
เรียกว่า
ล่างดีกว่าเนี่ย
เก้าสามเขามาเปลี่ยน
เก้าสาม
อืม
เขามาบอกมาขึ้นเห็นปะ
แมน
ไอ้ยา
มีสองตัวเท่านั้นแหละ
เขามาจากคน
อืม
สี่หาคนผมมาเถียง
เอาตัวเน้นวงกลม
โอ้
กัน
ไป
แสดงว่ามาเป็นกลุ่มเหมือนไงเลย
ให้เป็นกลุ่มเลย
ตัวเน้นคือเก้าสามเนาะ
มาโซเลกันอยังนี่เลยดิ
เก้าสามเลขล่างเลขล่าง
เก้าสาม เออสี่หกหนึ่ง
วงกลมไว้เนาะค่ะ ตัวเน้นสี่หกหนึ่งกับเก้าสามตัวรอง
อืม
แม่นจ้ะ
เจ็ดห้าสามสองห้าหนึ่งเจ็ดหกสามสี่เก้าหนึ่งเป็นตัวรอง
สามสามสองสามสองบอกว่าสงสัยแต่ว่า FC สิซื้อไปแล้วนี่แล้ว
ซื้อแล้วล่ะครับซื้อแล้วครับ
ซื้อแล้วแล้วพ่ออืม
นะ
ไม่เป็นไรครับพ่อ
บ่บ่เป็นหยังค่ะตั้งเทียกับมาตัวรองพ่อก็เคยออก
ครับ
เขาเขามาโซเลกันอยู่นี่เห็นปะ
มาอยู่นี่แล้ว
อืม
มาโซเลกันอยู่นี่ขึ้นเนี่ย
งวดหนาอย่างวดหนาอย่าเฝ้าให้ซื้อได้ใกล้ๆมือค่อยซื้
โอ้คนว่าหันตัว
อย่านบ่ท่านบ่
อืมเดี๋ยวมาท่าน
ก็ท่าน
อ๋
ครับกลัวไม่ทันครับพ่อ
แหละค่ะ
อ
ครับ
แม่นบ่ท่าน
ตั้งเทียก็ออกอยู่ตัวร่องของพ่อนะที่พ่อบ่มั่นใจนะ
แต่ว่า แต่ว่าบอกบอกอยู่บ้านผมเขาเจ้าก็ซื้อหลายเด้สามสอง
อืม
เจ้าของก็ซื้อคือกัน
โอ้
จากกองกระจือคือกัน
ซื้อไปแล้ว
ซื้อไปแล้วนอนเรียบร้อยแล้ว
ซื้อไปแล้ว
ครับ
ซื้อไปแล้วอย่าไปถอนขึ้นเนี่ย
เออยันมันอ่าน
บ่ถอนแล้วซื้อลอตเตอรี่
เออ
เออซื้อลอตเตอรี่
โอ
ซื้อลอตเตอรี่ไปแล้ว
้
เออ
งวดนี้เขามากันจะคนเหมือนขึ้นไหนถามกันไปบ่ายไหม
หาคน
หาคนมานั่งโซเลกันอยู่เนี่ย
มีแต่ มีแต่ผู้เฒ่าผู้ชายครับ
โอ้ผู้เฒ่าผู้ชายหาคน
หาคน
อืม
มาหาอยู่นี่ อืม
มาหาอยู่บ้านเลยนะพ่อเนาะ
ผลกิ้งลุกค่ะ
หลาย
เขามานั่งโซเลกัน
ครับ
อืม
เรื่องเลข
อัน
อืม
เลี้ยงเลี้ยง
พ่อคือว่าสีลือเฮียน
บ่ทันลืออยู่ มันตกหนาฝนพอดีนะ
บ่
อ
บ่พ่อสีเฮ็ดหยัง
อืม
ืม
ลือ
ค่ะลือเฮ็ดหยัง
ลือบ่ท่านลือเฮ็ดใหม่ซื้อ
อ๋อย้ายออกหมองเก่าหรือว่าย้ายเฮ็ดหมองใหม่
เฮ็ดหม่องเก่านี่ล่ะเฮ็ดหม่องเก่านี่
โอ้ตัวเฮ็ดหลังคามันไหมคือเฮ็ดข้างๆมันไหม
ลือเบิดหลัง
เฮ็ดเสาเฮ็ดนี่มันไหม
โอ้เปลี่ยนยกขึ้นไหมหมดเออเพราะว่า
เปลี่ยนยงมัน
ยกใหม่หมดเลยอะพ่อ
มันต่ำมันต่ำ
โอ้เทิงมันต่ำแน่เทิงไม้บปวกเจาะแน่นะครับ FC ครับเป็นไม้ยูคาบ่พอ
มันผุแน่แม่น ไม่ไม่สารพัดไม่ทำ
ไม้ยูคากับไม้ไผ่
เอาบัดนี้
มาเฮ็ด อิหยัง
บัดนี้อันอยู่ใต้นี่คือว่ามีผีสี่ตัวพ่อก็ยังสิเฮ็ดหมองเก่าอยู่ติ
เฮ็ดหม้องเก่าอยู่ก็เขาเจ้าอยู่นำบ่เป็นหยังดอกก็อยู่นำกันบ่เป็นหยังดอก
โอ้อยู่น้ำกันกับผีอ๋อเฮ็ดให้ผีอยู่น้ำ
ผีกับคนน่ะไปอยู่น้ำกัน
อยู่นำกันน่ะบ่เป็นหยังก็
อืม
เพิ่นมี
อืม
ต่างคนต่างอยู่นะก็บ่เป็นหยัง
หมู่เป็นผี
อืม
ดอก
อ๋อ
เขาเจ้าก็อยู่นี่มาโดนแล้วก็ไล่หนีบ่ได้
โอ
อ๋อ้
ก็อยู่นำกันคือเก่า
อยู่เฮียนน้ำกันไปเลยสร้าง
บอก
อ่า
บ้านมากก็อยู่
ง่ายๆว่า เอาง่ายๆว่าซ้ำซ้ำพี่น้องเขาผู้หนึ่ง
ก็แม่น
เพราะว่า
ก็ซ้ำพี่น้องละ
อืม
เพราะว่าเขามาอยู่ก่อน
เพิ่น
แม่นเขาเจ้าก็บ่เห็นหยังให้เฮาคือเที่ยดอก
อืมแม่นอีหลีเนาะอืม
ครับ
เพิ่นใจดีกับผีพร้อมเด้
ก็ อืม
อายุ
มา
เออ
นี่บ่ได้ใจดีแต่กับคน
บอกเลขอีกต่างหากนะพ่อเนาะ
อ่าก็อยู่นำ
อืม
เขาเจ้าแห่งให้โชคเขาอีกนะ
ก็อยู่นำกันไปบ่เป็นหยัง
ครับผม
อืม
คือหูยินข่าวว่านั่งกินข้าวน้ำกันก็มี
ก็กินอยู่ยามเขาเจ้าอึดเขาเจ้าก็ขอกินก็บ่เป็นหยังก็กินนำกันล่ะ
ครับ
อืม
บ่เป็นหยังดอก
คือพ่อนี่เป็นมิตรกับทั้งคนทั้งผีพี่น้อง
เออจังน้อยบ่โดนเฮาก็สิไปเป็นอันนั้นคือกัน
อืม
โอ้ยอย่า
ตอนนั้นครับปัจจุบันนี้กัน
เออก็สิไปอยู่
เออ
อย่าฟ้าวไปได้อ
นำกันคือเก่า
เออ
พ่อ
พุ่นละฮอดวางมานี่ละ
เออ
หดมาหดเช้ามันเป็นไรจี
เออ
แม่น
หาไม่มาฟังหรอกเนาะ
หามไว้บ่ฟังดอกก็ไป
ค่ะ
เออ
คือเก่านั่นล่ะเฮาก็ได้
ครับผม อ่ะ
สี่
สี่หกหนึ่ง
กับอีหยังก็
กับเก้าสาม
สี่หกหนึ่งกับเก้าสาม
แม่น
กลับเอา กลับไปกลับมาเอานะครับ
อืม เออกลับไปกลับมาเอาหัวขึ้นหัวลงออกครับ
กลับมา
FC ครับอืม
บ่ขึ้นบ่ลงแล้วมันสองตัวก็ซื้อแต่หกหนึ่งนั่นแหละ
บน บนหรือล่างครับพ่อ
บนเลขบนได้หันสี่หกหนึ่ง
เอา
สี่หกหนึ่งเลขบน
ครับ
สองตัวก็ซื้อแต่หกหนึ่งแล้วบ่กลับหัวดอกซื้อ
อื
โอ้บอก
ม
ซ้ำนั่นอือซื้อซ้ำนั่น
กลับเลย บอกกลับหัวเลยบ่
ซื้อซ้ำนั่นล่ะ
เอามันถือว่าเป็นเก้าหนึ่งที
บ่น่าสิเป็นนะเก้าหนึ่งนี่
ที่ อืมเขาบอกได้กันจังสันนั้นบ่เอาตามเขาบอกเนาะ
บ่น่าสิมีเก้านะ
โอ้
โอ้
มันหนาสิมีเก้า
บ่น่าสิมีเก้า
อืม
อืมสี่หกหนึ่งพี่น้อง
อืม
ก็เป็นแนวทางนะครับผม
เขามาเปลี่ยนหลักร้อยเชิญ
ครับ
เขาเปลี่ยนหลักร้อย
ตอนแรกเขาต่อหลักร้อยไปแปดได้เนาะ
แปด
เออ
แปดหกหนึ่งที่แรงนะ
ตองหวดมาแปดหกหนึ่งเขามาเปลี่ยนหลักร้อยซื่อๆ
แม่น แม่น
แต่ว่าพี่น้องท่านใดที่หาหกหนึ่งไว้แล้วก็ดีใจนํหามีโชคมีหมันเนาะ
อืม
ครับ อ่ะ ก็ต้อง
แต่ว่าสามสองก็หามีโชคมีหมัน
แต่แต่แต่ว่าเสี่ยงเบิ่งก่อนได้อย่าเข้าไปซื้อคักรถได้ล่ะ
ฮะ
อืม
ครับ
อืม
นี่เขาซื้อค่าปกติ
อืมเออก็มีโอกาสเขามีโอกาสหลุดคือกัน <laughs> แบบนี้
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของพ่ออู๊ดนะครับ
มีเขามาแล้วก็กินมาแล้ว
ผมแนวทางตัวเลขนะครับ ภูมิที่วัดกับภูมิที่บ้านนะครับ FC ครับผมพ่อบอกว่าเลขเปลี่ยนยกชุดเลยนะครับ FC ครับผมเอาอย่างไงก็ให้พ่อแม่พี่น้องทางบ้านพิจารณาดูนะครับ แต่ทางช่องก็เอาไว้อยู่นะครับ ผมเพราะว่าแนวทางพ่ออู๊ดเนี่ยถ้าเปลี่ยนเมื่อไหร่นี่จะเข้านะฮะครับแคปหน้าจอไว้นะครับ ผมถ้าชอบแนวทางของพ่ออู๊ดนะครับ461 นะครับ ผมที่มาใหม่นะครับครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ